สวัสดีค่ะ สำนักงานกองทุนสนับสนุนเสริมสร้างสุขภาพ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตย์ กระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี นำเสนอหัวข้อ ทำอาหารกินเองให้ปลอดภัยห่างไกลจากโควิด หิวจัง แต่ไม่อยากจะทำอาหารเอง อ๋อ ออกไปเที่ยวข้างนอกกินให้สบายใจดีกว่า อืม ทั้งอร่อยและสะดวกสบายจริงๆ ประกาศจาก สบค ขณะนี้ให้ร้านอาหารทุกแห่ง มีมาตรการห้ามนั่งรับประทาน แต่ซื้อกลับบ้านได้ ฮะ สถานการณ์โควิดทำให้ร้านอาหารปิดตัว อืม ทำยังไงดีนะ อ๋อ หืม หอมจัง ก่อนทานต้องล้างมือ อืม ทำอาหารกินเอง ทั้งปลอดภัย ห่างไกลจากโควิด แล้วก็อร่อยด้วย ข้อแนะนำการปฏิบัติ กินร้อน ใช้ช้อนส่วนตัว และอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ครูพรศิริ ตันพัฒนา โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี ขอขอบคุณค่ะ